マイクが入ってるかな。あ、じゃあちょっとこちらお渡ししますね。
สวัสดีค่ะ
เอ๊
岡山シーガルズの高田と言います。よろしくお願いします。
よろしくお願いしますค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ใช่ครับมาจากโอคายามาซีเกิร์ลนะครับผม
ค่ะซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีนะคะเพราะว่าสมาคมวอลเลย์บอลไทยและโอกายาม่าซีเกิลส์นะคะได้มีการลงนามนะคะเป็นทีมพี่ทีมน้องกันเนาะเริ่มตั้งแต่ปี 2020 ปีเดือนมกราคมนี้นะคะ
ใช่
ก็ถึงได้มีวันนี้นะคะที่ทั้งสองท่านได้มาอยู่บนเวทีเดียวกันได้นะคะ
ครับผม
ดังนั้นนะคะเดี๋ยวจะขอสอบถามทั้งสองท่านก่อนเลยผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะถามว่าทั้งสองทีมเนี่ยเป็นทีมดังเนาะแล้วมีสปอนเซอร์มากมายเลยคิดว่าอะไรเป็นเสน่ห์ของทีมวอลเลย์บอลหญิงของเราคะเริ่มต้นจากคุณชาลิตเลยค่ะ
ครับผม
ครับ ก็ เสน่ห์ของ วอลเลย์บอลเนี่ยนะครับก็คือ จริงๆมันเป็นกีฬาสำหรับครอบครัวนะครับ ดูกันได้ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆนะฮะแล้วก็สำหรับทีมเนี่ย เนื่องจากว่าเราสามารถสร้างดารานะครับที่ แฟนๆอยากชมนะฮะ จึงทำให้ ทางวอลเลย์บอลเนี่ยมีผู้สนใจให้การสนับสนุนนะครับแต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องสู้กันมากนะฮะเพื่อที่จะสร้างดาราให้เกิดขึ้นให้ได้นะฮะแล้วในปัจจุบันนี้ผมว่านักกีฬาทีมชาติหลายๆคนก็เป็นที่รู้จักกันดีนะครับสำหรับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะขอฟังคอมเมนต์จากคุณ
はい、じゃあ高田さんの方もぜひ今回のねシーガールズとねこのタイのね協定に関してですね、まあどのように協定決めたのかなどちょっとお話しいただければと思います。よろしくお願いします。
はい、岡山シーガルズは、タイバレーボール協会さんと、友好協定を結ばせていただきました。それは、タイのバレーボールの競技力の向上とシーガルズがより強くなるためが一つあります。
なるほど。เนี่ยตรงนี้นะครับบาเลบอลซีโอกายามะซีกัลส์กับ องค์กรบาเลบอลไทยนะครับผมมี partnership ด้วยนะครับผมมีเป้าหมายก็คือเนี่ยหนึ่งก็คือทำให้ ระดับบาเลบอลที่ไทยเนี่ย เก่งขึ้นแล้วอันที่สองแน่นอนนะครับทีมโอกายามะซีกัลส์ก็อยากจะเก่งขึ้นด้วยนะครับผม
ที่จะโตไปด้วยกันนั่นเอง
ใช่ถูกต้องนะครับ
ขอบคุณมากเลย
でもう一つは、タイバレーボール協会さんは、競技力だけじゃなくて地域、そのバンコクだけではなくてタイ全体のその競技力を上げ、その街を元気に、人を元気にしようという思いでされているところがシーガルズと全く同じだったので、ぜひ一緒にしたいと思いました。シーガルズも子どもバレーボール教室とか、ご年配の方へのストレッチ教室とかを年間200回ぐらいやってます。
นะไม่ใช่ว่าแค่นะครับทีมจะเก่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นก็ยังสมมติเรียกอะไร
ทุกคน
ใช่ให้ทุกคนนะครับคนที่อยู่อาศัยอยู่แถวๆนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตามเนี่ยครับก็จะสุขภาพดีด้วยนะครับแล้วก็ชอบบาเลบอลด้วย
happy ไปด้วยกัน ใช่แล้วมีสอนเด็กๆด้วยเนาะ
ใช่ถูกต้องนะครับผม
ดีมากเลยนะคะเพื่อสังคมันะคะนะเป็นความคิดที่ดีมากเลยต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ
คร บ はい。